สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะคุณครูแป้งอีกแล้ว วิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูพบอุปสรรค พบอุปสรรคในการอัดวิดีโอที่จะใช้สอนนักเรียนมาก เนื่องด้วยสภาพอากาศนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่ ฝนตกนะคะอืมช่วงไหนที่ฝนตกนะคะ คุณครู จะเน็ตคุณครูจะไม่ค่อยเสถียรนะคะ เน็ตคุณครูจะไม่ค่อยเสถียรแล้วก็จะจะแหลกมากใช่ไหม ภาษาพวกเราคือว่า เน็ตคุณครูความเร็วจะไม่พอนั่นเอง ไม่พอที่คุณครูจะอัดวิดีโอได้นะคะ อาคุณครูขออภัยทีจับบ่อย เพราะว่าวันนี้คุณครูอัดวิดีโอหลายรอบมากๆค่ะ ก็คืออัดอัดไปอยู่ดีๆ เน็ตหลุดจ้า เน็ตหลุดแล้วคุณครูก็ได้ อัดใหม่นะคะ อัดใหม่อัดใหม่ไปเรื่อยๆเนาะอ่าทีนี้ ชั่วโมงที่แล้วคุณครู ให้นักเรียนเรียนเรื่องการเขียนนะคะ ที่จริงการเขียนเนี่ย ในสาระของการเรียนวิชาภาษาไทยธรรมชาติของวิชาของเราจะมีอยู่ทั้งหมดห้าสาระใช่ไหมคะ ก็คือ หนึ่งหรือทอ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือจะเป็นเรื่องการอ่าน การเขียน การฟังการดูการพูด หลักภาษาแล้วก็วรรณกรรมวรรณคดี ซึ่งในห้าเรื่องหรือห้าสาระเนี่ยนะคะเราก็จะมากำหนดตัวชี้วัดว่าในแต่ละเรื่องจะเป็นตัวชี้วัดตัวไหนนะคะเป็นเรื่องอะไรนะคะคุณครูให้นักเรียนเรียน ตัวชี้วัดที่เกี่ยวกับหลักภาษาใช่ไหมคะเรื่องคำชนิดของคำพยัญชนะตัวสะกดนะคะแล้วก็การอ่านการอ่านร้อยแก้วการอ่านร้อยกรองทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเขียนนะคะการเขียนบางตัวคุณครูก็ยังไม่เก็บตัวชี้วัดเพราะว่าตัวชี้วัดบางตัวเราจะต้องใช้ความถูกต้องแล้วก็ละเอียดนะคะคุณครูเลือกตัวชี้วัดที่ นักเรียนสามารถทำได้นะคะก็คือเรื่องการเขียนเรียงความกับการเขียนย่อความคือคุณครูสามารถกำหนดรูปแบบอธิบายให้นักเรียนเข้าใจทันทีนะคะเพราะว่าการเขียนเรียงความจะเป็นพื้นฐานสำหรับการเขียนอื่นๆ ถ้าเป็นการเขียนรายงานนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบของหนึ่งคือคำนำสารบัญเนื้อเรื่องซึ่งก็จะมีรูปแบบของปกของส่วนที่เป็นคำนำของอะไรมากมายไปอีกนะคะแล้วเราจะได้เริ่มเรียนจริงๆคือเราจะเรียนพื้นฐานไปตั้งแต่ปปลายก็คือป สี่ ป ห้า ป หก พอไปถึงมัธยมปั๊บเราก็จะได้เริ่มปฏิบัติธรรมที่มันถูกต้องตามลักษณะแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการเขียนเรียงความการเขียน เรียงความย่อความจึงเป็นพื้นฐานที่นักเรียนจะใช้เพื่อที่จะใช้เรียนในระดับที่สูงขึ้น คุณครูจึงใช้สอนนักเรียนนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ คุณครูก็จะเดี๋ยวคุณครูทวนให้เนาะเพราะว่าชั่วโมงนี้จะเป็นเรื่องของการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะ ทวนเรื่อง การเขียนเรียงความใช่ไหมคะส่วนประกอบจะมีหนึ่ง ชื่อเรื่อง คำนำเนื้อเรื่องแล้วก็สรุปแล้วคุณครูก็อธิบายในรายละเอียดปลีกย่อยลงไปว่าในเนื้อเรื่อง ในส่วนของคำนำจะต้องเขียนแบบไหน ดึงดูดแบบไหนในส่วนเนื้อเรื่องจะต้องประกอบด้วยอะไรแล้วก็สรุปต้องสรุปยังไงคือคุณครูแทรกความรู้เข้าไปนั่นเองนะคะ อ่าสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่อง การเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะ เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะ ซับซ้อน จริงๆแล้วถ้าใคร ถ้าใครจำได้ตอนที่เราเรียนป สามมันจะเรียกมันว่า mind mapping mind mapping ก็จะเป็นพื้นฐานของ คล้ายๆกับการวางโครงเรื่องนะคะก็จะมีหลายรูปแบบนะเป็นการ เขียนภาพโครงเรื่องแบบลำดับเหตุการณ์แบบก้างปลานะคะคือส่วนนี้เราจะเอาไว้เพื่อที่จะ ง่ายต่อต่อการที่เราจะวางแผน นะคะคือเรานำความรู้หรือว่าข้อเท็จจริงจากการที่เราไปอ่านมาไปฟังมาหรือไปดูมามาจัดให้เป็นระบบสร้างเป็นแผนภาพ ตามลำดับความคิดนะคะลักษณะที่จัดเป็นกลุ่ม โดยหัวข้อใหญ่จะอยู่ตรงกลาง นะคะอยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีหัวข้อย่อยหัวข้อรองลงมาเพื่อจัดลำดับว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรและผลเป็นยังไงนะคะเป็นการจัดลำดับความคิดนั่นเองนะ ทีนี้ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะยากนะคะจริงๆก็ก็ไม่ยากนะคะถ้านักเรียนเข้าใจคุณครูเคยพานักเรียนทำแล้วแหละด้วยการด้วยด้วยแผนผังง่ายๆนะคะตอนอยู่ป สามเนี่ยทุกคนได้เรียนเนาะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปถึงเรื่องนี้คุณครูจะให้นักเรียนคือว่าในเรื่องของเรียงความเนี่ยครูให้นักเรียนคัดลายมือด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องการเขียนถูกไหม อืมคุณครูให้นักเรียนคัดลายมือด้วย แต่ว่ามีบางคนที่ยังไม่ได้คัดลายมือมาแต่คุณครูเข้าใจเพราะว่า เราเปิดการเรียนการสอนแบบว่าการสอนออนไลน์ซึ่งมันไม่สามารถที่จะเข้าถึงจำนวนนักเรียนได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถึงว่าบางบางคนบางนักเรียนบางคนก็คือเข้าถึง แล้วบางคนแล้วมันก็จะย่อยไปอีกว่าบางคนก็คือจะเรียนด้วยตนเอง เพราะว่าในสภาพแบบนี้คือคุณพ่อคุณแม่บางคนก็ไม่มีเวลาที่จะมา ควบคุมดูแลนักเรียนได้ครบทุกวิชา นะคะ มันจึงทำให้เกิดช่องว่างเกิดข้อจำกัดตรงนี้ที่ มันเป็นข้อจำกัดปลีกย่อยที่ครูผู้สอนจะต้องเป็นคน แก้ไขปัญหาแล้วก็โดย ปรึกษาหารือหลายหลายภาคส่วนทั้งส่วนของผู้ปกครองแล้วก็ส่วนของนักเรียนที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหา นะคะแล้วก็มีแนวโน้มว่าการวัดผลประเมินผลหรือการสอบเพื่อที่จะประเมินผลในในชั้นปีเนี่ย เราอาจจะได้ใช้รูปแบบออนไลน์หรือไม่อย่างไรเราก็ยังไม่ทราบ นะคะทีนี้เรื่องบางเรื่องที่มันต้องใช้ความเข้าใจโดยที่คุณครู ทำ ทำสไลด์ขึ้นมาแล้วก็อธิบายโดยอธิบายผ่านจอเนี่ยนั่งพูดอยู่คนเดียวคุณครูก็ไม่ทราบว่าเวลาที่นักเรียน feedback กลับมาเนี่ยนักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ในในเรื่องที่คุณครูสอนนะคะอย่างครูยกตัวอย่าง เรื่องการเขียนเรียงความเนี่ยนักเรียนบางคนจะบอกว่าอุ้ยคุณครูแป้งสอนยากจังเลย นะคะจริงๆแล้วหัวข้อก็เป็นหัวข้อที่นักเรียนจะต้องเรียนนะคะนักเรียนเปิด เปิดหนังสือประกอบเรื่องการเขียนเนี่ยอยู่ในบทของไวรัสไวร้ายใช่ไหมคุณครูให้นักเรียนเรียน แล้วก็อ่านอ่านออกเสียงก่อนเรื่องไวรัสไวรัสครูเปิดวิดีโอให้ดูนะคะ ซึ่งซึ่งในบทอ่านเสริมก็จะเป็นเรื่องของโรคเอดส์ใช่ไหมคะเป็นไวรัสชนิดหนึ่ง ที่ชื่อว่า เอส ไอ วี ใช่ไหม เอ่อสิ่งที่ทำให้ที่ทำให้ร่างกายเราป่วยได้หนึ่งก็จะมีไวรัสสองก็จะมีแบคทีเรียใช่ไหมลูกทีนี้อยู่ในบทก็จะเป็นไวรัสทั้งหมดเจ็ดชนิดใช่ไหมคะ อ่ะที่คุณครูให้ดูวิดีโอไปหรือว่าบางคนไม่ไม่ทันดูก็ให้อ่านทีนี้ แล้วก็จะมีหลักและการใช้ภาษาเรื่องการเขียนเรียงความคุณครูก็อธิบายไปว่ามันคืออะไร มันคือการเรียบเรียงความคิด ในเรื่องที่เราไปศึกษาค้นคว้ามาตามรูปแบบของการเขียนแล้วก็เสนอความคิดเห็นในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะคะจะแตกต่างจากการย่อความที่เราสามารถใส่ความคิดเห็นของเราลงไป นะคะแล้วก็ส่วนประกอบก็จะมีชื่อเรื่องคำนำตัวเรื่องแล้วก็สรุปใช่ไหมคุณครูให้ทำงานที่แล้วแล้วก็ รู้สึกว่านักเรียนจะยังส่งงานน้อยที่จริงหัวข้อต่อไปคุณครูจะสอนเรื่องนี้ที่คุณครูอธิบายไปตั้งแต่ต้น ก็คือเรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะแต่คุณครูประเมินจากที่นักเรียนส่งงานมาเรื่องการเขียนเรียงความเนี่ย นักเรียนเขียนมาน้อยมากเลยนะคะเออหมายคือคุณครูหมายความว่านักเรียนส่งงานได้ ร้อยละ ไม่ คือไม่ค่อยมากนะคะคุณครูก็เข้าใจว่าหนึ่งด้วยภาระงานของนักเรียนมีหลาย มีหลายวิชามาก นะคะ ทำให้นักเรียน ทำทำงานไม่ทันแล้วก็ด้วยวิชานี้มันเป็นการเขียนเนาะทีนี้ในในชั่วโมงนี้เอาอย่างนี้คุณครูจะยังไม่ไปไปถึงเรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่องเนาะเพราะว่าเดี๋ยวบางคนไม่ทันก็จะตามงานไม่ทันคุณครูคุณครูสอนกี่คลิปคุณครูก็ให้ทำงานผมก็ทำไม่ทันโอเควันนี้คุณครูพูดถึงเรื่องของ อ่าคุณครูย้อนความรู้เดิมให้เรื่องการเขียนเรียงความไปแล้วเนาะไว้ทำงาน เพื่อที่จะฝึกฝึกการเขียน ฝึกการเขียนเรียงความด้วยดีกว่าเนาะนักเรียนจะได้ทราบนะคะ นักเรียนจะได้เกิดทักษะเพื่อที่จะฝึกฝนการเขียนให้เก่งขึ้นดีกว่าอ่ะนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดมาที่หน้า หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นเรื่องการเขียนรายงานนะคะคือในหัวข้อนี้จะเป็นเรื่องการเขียนทั้งหมด คุณครูให้นักเรียนอ่านอ่านเรื่องไวรัสไวร้ายแล้วก็ตอบคำถามใช่ไหมคะการอ่านในใจแล้วก็ตอบคำถามว่า อ่าอ่านแล้วอ่านในใจแล้วเกิดตอบคำถามได้ตั้งคำถามได้เสร็จแล้วคุณครูก็ให้เขียนเรียงความโดยเอาเรื่องที่ใกล้ตัวเช่นเรื่องไวรัส ไวรัสโควิดหรือเรื่องแม่ใช่ไหมเพราะว่าครูปล่อยวิดีโอไปก่อนวันแม่หนึ่งวันใช่ไหมคะทีนี้ครูประเมินจากเรื่องจากการที่จากการที่นักเรียนทำ หรือว่าส่งงานเนี่ยนักเรียนยังส่งได้น้อยเพราะฉะนั้นครูยังข้ามไปถึงเรื่องต่อไปยังไม่ได้คุณครูขอฝึกนักเรียนก่อน ขอฝึกเพื่อที่จะทบทวนความรู้ให้นักเรียนเกิดเกิดทักษะที่ชำนาญก่อนที่จะไปถึงเรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่องขึ้นมาเนาะแต่ครูขอขึ้นสไลด์นี้ให้ดูนะคะ นักเรียนเปิดเปิดแบบฝึกหัดค่ะ เปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจะเป็นเรื่องของอ่าการเขียนรายงานนะคะการเขียนรายงานหรือการเขียนเรื่องตามจินตนาการนักเรียนมามาดูที่หัวข้อเนี่ยเรื่องที่แปดนะคะ เรื่องที่แปดเนี่ยเป็นเรื่องการเขียนเรื่องตามจินตนาการเห็นไหมคะ เอ่อตามจินตนาการเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ แปดบรรทัดนะ นักเรียนตั้งชื่อเรื่องเองเนี่ยเขาบอกว่าถ้าฉันเป็นอ่ะถ้าฉันเป็น สมมติคือคือนักเรียนตั้งเองเลยตามจินตนาการนะคะถ้าฉันเป็น อ่ะสมมติว่าถ้าฉันเป็นนางฟ้าถ้าฉันเป็นหมอหรือถ้าฉันเป็นนายกฉันจะทำอะไร เขียนตามจินตนาการได้เลยนะคะแล้วก็ ถ่ายรูปหน้านี้ส่งงานมีแค่นี้คุณครูขออนุญาตประเมินจากงานชิ้นนี้ก่อนนะคะแล้วค่อยข้ามไปถึงเรื่องที่คุณครูขึ้นสไลด์ไว้เนาะการเขียนแผนภาพโครงเรื่องดีไหมคะ อ่าดีเนาะส่วนเรื่องของการเขียนรายงานนะคะส่วนเรื่องของการเขียน การเขียนเรียงความอ่านครูขอโทษทีพูดผิด การเขียนเรียงความที่คุณครูสอนมาก่อนหน้านี้ถ้านักเรียนจะอ่านเสริม ฟังนะคะถ้านักเรียนจะอ่านเสริมอ่านเสริมเรื่องนี้ให้นักเรียนไปอ่านใน ภาษาพาทีนะคะภาษาพาทีเปิดไปที่บทที่แปดค่ะไวรัสไวร้ายนี่แหละหน้า หน้าร้อยยี่สิบสามนะคะก็จะเป็นเรื่องไวรัสไวร้ายแล้วอยู่ในหลักภาษาเขาจะบอกเราเรื่อง อ่า การเขียนเรียงความนักเรียนสามารถไปไปอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนงานข้ามนี้คุณครูให้ทำการเขียนเรื่องตามจินตนาการค่ะในในแบบฝึกหัดนะคะ ในแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ทำเรื่องที่แปดการเขียนเรื่องตามจินตนาการ ถ้าฉันเป็นอ่าเนี่ย ถ้าฉันเป็นครูแป้งเหรอไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ครูแป้งต้องเป็นคนเดียวเป็นถ้ามีอีกหลายคนต้องปวดหัวตายแน่เลย ถ้าฉันเป็นนายกก็ได้อะเป็นได้หลายตำแหน่ง คือคือตำแหน่งเนี้ยเป็นได้หลายคนแต่ต้องให้คนนึงลงมาก่อนถึงจะตั้งอีกคนขึ้นมาได้ด้วยวิธีการเลือกตั้ง <laughs> ถ้าฉันเป็นแพทย์ถ้าฉันเป็นหมอถ้าฉันเป็นครูถ้าฉันเป็นตำรวจอะไรก็ว่าไปถ้าฉันเป็นนกฉันจะบินโผไปอะไรก็ว่าไปนะคะโอเคคำนี้ครูให้งานแค่นี้ดีกว่าเนาะ อ่าถ้าแล้วครูขอประเมินจาก จากแบบฝึกหัดที่นักเรียนเขียนมาเนี่ยถ้านักเรียนเขียนได้ดีแล้วนะคะชั่วโมงหน้าครูจะขออนุญาตสอนเรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่องเพราะว่าเรื่องนี้ครูตั้งใจจะสอนอยู่สักสามชั่วโมงนะคะกว่าที่ครูจะสามารถประเมินได้ว่านักเรียนสามารถผ่านไปได้หรือเปล่านะโอเคนะคะอ่านักเรียนอย่าลืมใส่แมสอุ้ยแมสครูไปไหนขอโทษทีเนี่ยครูถอดออก คุณครูก็ใส่แมสเป็นประจำนะคะแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็เฝ้าระวังตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิดด้วยนะคะลูกแล้วเราจะพบกันนะคะ สำหรับคาบนี้นะคุณครูจะพอแล้วโอเค สำหรับคาบนี้คุณครูพอแล้วเนาะแล้วจะเจอกันในชั่วโมงถัดไป วันนี้สวัสดีค่ะ